แต่ JMT นี่ภาพต่างเลยค่ะกำไรน่าจะมาดีได้ตั้งแต่
ครับ
quarter แรกต้องบอกปีแรกที่เริ่มทำขาดทุนเล็กน้อยแต่ว่าหลังจากเนี้ยปีที่2ปีที่3นี่กำไรน่าจะเข้ามาพอสมควรเลยแล้วถ้าเราไปดู
อ๋อ ครับ โอเค
pattern การเติบโตกำไรของ JMT อะค่ะคือตักมองว่าการเติบโตในระดับ 30-40% เนี่ยในอีก3ปีข้างหน้าเขาสามารถ deliver ได้ตรงนี้แน่นอน
เอาละครับขยับมาที่นะตัวลูกๆของ JMART นะครับ JMT ครับคุณตั๊กครับ
JMT เนี่ยเรามาทุกครั้งเราชอบทุกครั้งนะคะไม่เคยมีครั้งไหนที่เราไม่ชอบแล้วก็ครั้งนี้เรายังยืนยันคำเดิมเหมือนเดิมว่า JMT ยังเป็นหุ้นที่เราชอบอยู่คิดว่ากำไรเนี่ยอย่างเช่นถ้าที่เราบอกเมื่อกี้ว่ากลุ่มพวกจำนำทะเบียนเนาะสวัสด์ MTC พวกนี้อาจจะไม่ได้เห็นกำไรเติบโตได้ดีมากเท่าไหร่ year on year Q on Q แต่ JMT นี่ภาพต่างเลยค่ะกำไรน่าจะมาดีได้ตั้งแต่
ครับ
quarter แรกก็ปีที่แล้วซื้อสินทรัพย์ที่มาบริหารหรือว่าซื้อ NPL เข้ามาในพอร์ตเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยประมาณ 8,500 ล้านแล้วก็ปีก่อนๆหน้าพอร์ตที่ซื้อมาตั้งแต่ปี 2006 เนี่ยก็ยังทำรายได้มาต่อเนื่องเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังจาก
ครับ
JMT ได้แน่นอนก็คือพวกอัตราการเก็บหนี้หรือว่า cash collection เนี่ยมันน่าจะทำได้ดีพออัตราพวกนี้ดีเนี่ยรวมถึงตัวบริษัทก็มีการเอาพวกเทคโนโลยีต่างๆนะคะมาช่วยในการตามเก็บหนี้ใช้ AI มาวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นมันจะทำให้พวกค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานมันก็ไม่ได้เพิ่มพุ่งสูงตามรายได้ที่มันเพิ่มละกันเพราะฉะนั้นก็ดีทั้งรายได้แล้วก็พวกค่าใช้จ่ายคุมได้กำไรมันก็จะเห็นผลที่จะเติบโตได้ดีมากอะค่ะตั้งแต่ quarter 1เป็นต้นไปเลย
ครับคุณตั๊กให้มูลค่าเพิ่มแค่ไหนกับการที่ JMT เตรียมจะจับมือกับแบงก์สีเขียวอย่าง KBank ในการตั้ง Joint Venture มาจัดการบริหารหนี้เสียด้วยกันเนี่ยครับคุณตั๊กครับรวมเอาไว้ในมุมมองที่มองมายัง JMT หรือรวมเอาไว้ในเรื่องของราคาเป้าหมายพื้นฐานเอาไว้แล้วบ้างหรือยังครับคุณตั๊กครับ
ตักรวมแล้วค่ะแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าJMT KBank คือตักคิดว่าอาจจะขาดทุนเล็กน้อยละกันในช่วงปีแรกที่เริ่มทำต้องบอกปีแรกที่เริ่มทำขาดทุนเล็กน้อยแต่ว่าหลังจากเนี้ยปีที่2ปีที่3นี่กำไรน่าจะเข้ามาพอสมควรเลยทีนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ตักมองว่าอาจจะขาดทุนเล็กน้อยละกันค่ะเล่าอย่างนี้ยังไม่ต้องตกใจยังไม่ต้องอ้าว
อ้าว อ๋อ ครับ โอเค
ก็คือว่าตัวธุรกิจเนี่ยกว่าเขาจะเริ่มคือตอนนี้คือคุยกันมาสักพักแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้ชัดเจนในเชิงการเริ่มธุรกิจกว่าจะเริ่มได้เนี่ยอาจจะรอเป็นสัก quarter 3เพราะฉะนั้นปีนี้จริงๆเวลาทำการอ่ะของเขามีแค่6เดือนเท่านั้นเองมันอาจจะสั้นไปสักนิดนึงแล้วก็ปกติอะค่ะเราต้องเข้าใจพฤติกรรมของธุรกิจบริหารสินทรัพย์หรือว่าตามเก็บหนี้
ครับ ฮะ ครับ
NPL ก่อนว่าเวลาเราได้ลูกหนี้มาคนนึงเนี่ยไม่ใช่ว่าวันแรกเราจะเดินไปทวงเขาได้เลยมันต้องเหมือนแบบมาศึกษามาทำความเข้าใจพฤติกรรมหรือว่ามาดูก่อนว่าลูกหนี้อยู่ตรงไหนตามอะไรได้คุยในแบบไหนได้เพราะฉะนั้นมันอาจจะใช้เวลาสักประมาณ
อืม
3-4 เดือนกว่าจะเริ่มตามเก็บเงินจากลูกหนี้ได้เพราะฉะนั้นเริ่ม
ครับ
quarter 3กว่าจะใช้ 3-4 เดือนไปเกือบ quarter 4แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะคิดว่าปีแรกเนี่ยอาจจะยัง
อืม
speed up ไม่ทันแต่ว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ยปีที่2ปีที่3ตั๊กคิดว่าน่าจะเห็นกำไรมาที่ JMT ได้พอสมควรแล้วก็เพราะฉะนั้นถ้าถามกับ
ครับ อืม ครับ
KBank เนี่ยถึงแม้ว่าปีแรกมันอาจจะ contribute ที่เป็นขาดทุนเข้ามาบ้างแต่ว่าตั๊กมองว่ายังไงก็เป็นผลดีต่อ JMT อะค่ะ แล้วก็เสริม
อ๋อนะ ครับแต่ว่าอ๋อเสียงต่ำอ๋อพอเข้าใจแล้วครับอ๋อ เสียงต่ำ
อ๋อค่ะ
เชิญครับคุณตั๊กจะเพิ่มเติม JMT ตรงไหนครับเชิญครับเชิญ
อ๋อจะเสริมให้อีกนิดนึงก็คือว่าพอ1แบงค์แล้วเนี่ยก็คือ KBank เนาะอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็บริษัทก็มีการให้ข้อมูลว่าถ้าหลังจากจบ KBank คือหมายถึงว่าสามารถตกลงเริ่มทำธุรกิจอันได้ชัดเจนเนี่ยเขาก็จริงๆมีคุยอยู่กับหลายๆแบงค์ละกันอาจจะเห็นว่ามีการปิดดีลเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้นักลงทุนรอติดตามแต่ว่าอาจจะเป็นสักช่วงปลาย quarter 2หรืออาจจะเป็น
อืม
quarter 3อะไรแบบนั้น
ครับไม่ได้ตั้ง Joint Venture กับแบงก์เดียวนะครับ <chuckles> มีโอกาสนะจับมือกับแบงก์อื่นๆอีกด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
สำหรับ JMT คุณตั๊กว่าถ้าเทียบกับเพื่อนในกลุ่มบริหารสินทรัพย์ด้วยกัน JMT ยังเด่นที่สุดไหมครับคุณตั๊กครับ
ตักยังชอบ JMT ที่สุด ตักชอบในเชิงของประสิทธิภาพในการตามเก็บหนี้ชัดเจนว่าทำได้เด่นแล้วก็ดีจริงๆโควิดไม่สามารถทำอะไร
ครับ
JMT ได้ แต่ว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า
อืม
ดีอะแต่ว่าทำไม PE มันสูงจังอะไรแบบเนี้ยคืออยากให้นักลงทุนมองภาพนิดนึงว่าตัวธุรกิจบริหารสินทรัพย์อะค่ะคือเขาซื้อหนี้มาวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าตามเก็บปุ๊บแล้วเขาจะแบบหมดเลยคือเขายังสามารถสร้างรายได้จากหนี้ก้อนนี้ที่เขาซื้อมาเนี่ยมันสร้างรายได้ไปได้เรื่อยๆอะค่ะยกตัวอย่างให้ฟังว่าอย่างพอร์ตแรกเขาซื้อมาเนี่ยณปี
อืม อืม
2006 นะคะอันนี้ผ่านมาเท่าไหร่อะ 15-16 ปีแล้วเนาะเขาซื้อมาเงินลงทุนตอนนั้นน่ะใช้ไป40ล้านบาท
ครับ
เขายังสามารถตามเก็บหนี้มาได้จนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งตามเก็บมาได้แล้วเนี่ยคือ500กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะของเงินลงทุนน่ะ
ครับ ห้า 5 เท่าของเงินลงทุน
5 เท่า ใช่ ลงทุนไป 40 ก็ตอนนี้ตามเก็บหนี้มาได้ 200 อย่างเงี้ย คือแปลว่าอะไร แปลว่าการที่เขาซื้อของเข้ามาแล้วเนี่ย มันสามารถสร้างรายได้ต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ได้เกินกว่าต้นทุนที่เขาสามารถได้รับมาด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นคือเราเข้าใจแหละว่าปกติเวลาที่เราจะประเมินมูลค่าหุ้นหรืออะไรเนี่ย การดู PE P book ณปีนั้นๆ มันคือเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วก็เข้าใจง่ายอะไรแบบนี้เพื่อที่จะเอามา compare ว่าควรลงทุนหรือว่าไม่ควรลงทุน แต่ว่าถ้าในธุรกิจที่มันแตกต่างจากคนอื่น
ครับ
ซึ่งการที่ซื้อเข้ามามันสามารถสร้าง cash flow ไปได้ไม่รู้ตั้งกี่ปีเนี่ย ตั๊กก็เลยคิดว่าการที่เราจะมาบอกแค่ว่า PE 2022 นี่มัน 40 เท่าแล้วนะ มันแพงมันซื้อไม่ได้ก็ไม่น่าจะใช่ แล้วถ้าเราไปดู pattern การเติบโตกำไรของ JMT อะค่ะ คือตั๊กมองว่าการเติบโตในระดับ 30-40% เนี่ย ในอีก 3 ปีข้างหน้าเขาสามารถ deliver ได้ตรงนี้แน่นอน เพราะฉะนั้น PE เนี่ย อย่างปีหน้าเรามองมันก็จะเหลือสัก 20 กว่า 30 กว่า มันก็จะไม่ได้แบบเหมือนแพงอะไรขนาดนั้นลงทุนไม่ได้
ครับ
ก็เลยเป็นคำตอบที่ตักยังชอบ
อืม
JMT ที่สุดอยู่ค่ะสำหรับในกลุ่มของ
ครับ นะ
AMC
ของเขาส่วนใหญ่เป็นสินเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน นะส่วนใหญ่ซื้อไม่แพง
ใช่
ซื้อไม่แพงแล้วก็ กำไรค่อนข้างเยอะนะครับ เอาละครับคุณตั๊กจิบน้ำก่อนได้นะครับช่วงนี้ผมจะให้คุณผู้ชมดูกราฟของ JMT ก่อนคุณตั๊กจิบน้ำก่อนได้นะครับ JMT ถ้าถามว่ากราฟสวยไหมสวยครับ สวยครับส่วนใหญ่เกาะเส้นสีเขียวอะเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่5วันน่ะพอหลุดลงไปเนี่ยก็จะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาได้ภายในวัน2วันนี้กลับขึ้นมาแล้วแล้วก็เลี้ยงตัวอยู่ที่เส้นสีเขียวไม่หลุดเส้นสีเขียวเส้นค่าเฉลี่ย5วันซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะก็ถือว่าเป็นแนวโน้มเชิงบวก ถ้าดูจากกราฟราคามาฟัง story ของคุณตั๊กเมื่อสักครู่นี้ก็หนุนด้วยนะครับ นะกราฟก็สวย story ก็มี หลักทรัพย์ FSSIA โดยคุณตั๊กคุณยุวนาสุวรรณอำไพชอบ JMT มากที่สุดในกลุ่มบริหารสินทรัพย์นะครับแนะนำซื้อไหมครับถ้าแนะนำซื้อแล้วให้เป้าพื้นฐาน JMT ปลายปีนี้ไว้เท่าไหร่ครับคุณตั๊กครับ
ซื้อแน่นอนค่ะ 80 บาท
ซื้อแน่นอนพูดสักขนาดนี้แล้วต้องซื้อแน่นอน
ค่ะ ใช่ ใช่
<laughs> ประมาณนี้นะครับชอบมากที่สุดในกลุ่มนะครับ